สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นการเรียนครั้งสุดท้ายนะคะ ของโรงเรียนผู้สูงอายุอบตคลองสามรุ่นที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับว่าการอนุรักษ์นะคะ ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรำการฟ้อนนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นการอังการุงค่ะ แล้วตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีมอบใบประกาศนียบัตรค่ะว่าแล้วเราก็ตามกันไปดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปกันเลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมีแข่งว่า
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟ้อนรำกับพี่ๆผู้สูงอายุกันค่ะ ว่าเป็นไงบ้างมาเลย
2 2 3 3 4 4 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 8
มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอังกันลุงนะคะกับพี่ๆกันเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างจะฟังเพลงออกไหมมาค่ะ
ลาเหลือตัวเดียวที่เหลือลา
คุณสุวิมลคุณกองแพงเสนาช่วย
สวัสดีค่ะคุณป้าค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
คุณช่วยโต้ตอบค่ะ
คุณป้าคะได้ทำกิจกรรมในครั้งนี้วันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานกับผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะมีความสุขใช่ไหมคะ
ค่ะมีความสุขมากที่
ประทับใจอะไรไหมคะที่เราได้มาฝึก
อ๋อ
ด้วยกัน
ประทับใจครับมีทั้งคนบริการดี
มีอะไรแนะนำอบตคลองสามไหมคะว่าครั้งหน้าถ้ามีอีกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้จัดแบบนี้อีกไหม
ก็อยากให้มีอย่างนี้อีกค่ะ
อยากให้มีใช่ไหมคะได้ว่าได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยคุณป้าช่วยโชว์กล้องหน่อยได้ไหมคะว่านี่ค่ะ เรามีบัตรใช่ไหมคะคุณป้าคะนี่เราได้รับบัตรประกาศนียบัตรในการโรงเรียนผู้สูงอายุประจำปี 2568 นะคะรุ่นที่ 4 ใช่ไหมคะคุณป้าค่ะได้ความรู้มากมายนะคะ
ติพรใบเตย
วันนี้นะคะต้นน้ำเนี่ยก็ยินดีกับพี่ๆผู้สูงอายุมากเลยนะคะ ที่ได้รับใบประกาศนียบัตรนะคะ ในการจบเรียนหลักสูตรในครั้งนี้ค่ะหวังว่านะคะ พี่ๆรุ่นถัดไปนะคะ จะมาร่วมเรียนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอีกนะคะ วันนี้ต้นน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย